เมืองทองอยู่ในเตโก Go
คุณผู้ชมครับวันนี้สโมสร เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเราก็ได้ต้อนรับ VIETTEL GROUP นะครับบริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของประเทศเวียดนามนะครับวันนี้ได้เดินทางเข้ามาดูการจัดการของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ แหมคุณผู้ชมครับบริษัท VIETTEL GROUP เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของประเทศเวียดนามเลยนะครับถ้าเกิดเราเดินทางไปประเทศเวียดนามเนี่ยระบบโทรศัพท์มือถือน่ะเบอร์หนึ่งของประเทศเวียดนามก็ต้องเป็น Viettel นี่แหละครับซึ่งบริษัท VIETTEL GROUP เนี่ยปัจจุบันนี้ก็เป็นเจ้าของสโมสร VIETTEL FC นะครับซึ่งทำสโมสรฟุตบอลอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งของประเทศเวียดนามในฤดูกาลนี้นะครับโดยการเดินทางมาศึกษาดูงานของบริษัท VIETTEL GROUP ในครั้งนี้นะครับก็มีพี่เป้นะครับรณฤทธิ์ซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรให้การต้อนรับในการให้ข้อมูลการพัฒนาสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดรวมไปถึงพาไปเยี่ยมชมสโมสรกิเลนผยองของเราและก็ยังได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวการบริหารจัดการทางด้านการตลาดการประชาสัมพันธ์และการบริหารอะคาเดมี่ รวมไปถึงการจัดการทีมฟุตบอลต่างๆอีกด้วยล่ะครับ ซึ่งในการเดินทางมาครั้งนี้นะครับบริษัท VIETTEL GROUP หรือที่ทำ VIETTEL FC เนี่ยก็มีเป้าหมายที่จะพาสโมสร VIETTEL FC นี่ก้าวขึ้นมาเป็นสโมสรชั้นนำของประเทศเวียดนามในปีหน้านะครับซึ่งจากที่เขาทราบข้อมูลมาว่าสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเราเนี่ยไต่เต้ามาตั้งแต่ดิวิชั่นสองแล้วก็มีการบริหารจัดการของทีมจนประสบความสำเร็จซึ่งคล้ายๆกับ VIETTEL FC นะครับเองก็เป็นบริษัทธุรกิจชั้นนำของประเทศเวียดนามที่มีเงินลงทุนค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็ยังขาดองค์ความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการฟุตบอลรวมไปถึงการทำการตลาดและการประชาสัมพันธ์ก็เลยได้มาศึกษาดูงานที่สโมสรกิเลนผยองของเราซึ่งทางบริษัท VIETTEL GROUP เองก็น่าจะได้ความรู้ไปมากมายนะครับก็หวังว่าอนาคตอันใกล้นี้นะครับเราจะได้เป็นพันธมิตรในการแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกับ VIETTEL FC ซึ่งการให้เกียรติมาดูงานสโมสรกิเลนผยองครั้งนี้สโมสรกิเลนผยองของเราก็ต้องขอขอบคุณ VIETTEL FC ไว้ณที่นี้มากๆด้วยนะครับ
Go United Go รวมพลังมาเชียร์ Here we go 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 go
Di mana di di sini di